สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวก็จะมา แกะอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ในนี้ แกะกันเลยครับ
เดี๋ยวให้กาฟิวพูดด้วยครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้น้องฟูกับน้องกาฟิวจะมาแกะกันครับ
อ่ะลองแกะดูสิขนมอะไรเนาะ
อู้ ลูกอมอันนี้ของพี่ นี่ ลูกอมพี่ฟิวไปซื้อมา
ลูกอมยักษ์
ลูกอมยักษ์ เราแกะอันนี้ออกก่อนครับ
ต้องไปเอากรรไกรลูกอ่ะแกะไม่ได้หรอกต้องไปเอากรรไกรมา
รอฟิว
เดี๋ยวกาฟิวไปหยิบกรรไกรมาก่อน อ่ะแกะได้ไหมเอากรรไกรตัดยัง กาฟิวตัดไม่เป็นหรอกให้พี่ฟูทำให้ลูก
พี่จะตัดแต่ ตรงนี้ มันจะเป็นรู
แล้วก็ฉีกเลย
ฉีกเลย
อ่ะกาฟิวฉีก
ลูกอม
มันเป็นแบบไหนอะ
ลูกอมผมเป็นสีแดง อู้
อู้ข้างในก็จะมีลูกอมไอ้เฮ้ยของกับอาฟู
อู้ ไม่โอเค
เอามาเสียบคืนก่อนแล้ว กาฟูช่วยเก็บไปใส่ให้พี่ฟูหน่อยเร็ว กาฟูก็พูดไปด้วยสิลูก
เมื่อกี้ผมแกะออกมาแกะอันนี้ออกไม่ได้ก็เลยลูกอมปิวเลย
กระจายเลย
กระจายเป็นเหมือนน้ำพุเลย หนูไม่กระจาย
กาฟิวเก่งจังเลยอันนี้กาฟิวแกะออกมาแล้วก็มาเรียงเหมือนพี่ฟูเลยเรียงใส่ข้างในเป็นไอ้นี่เลย
อู้
เขาไม่ได้เรียงให้เราไงพอเราแกะมาเราต้องมาเรียงเองดิ
เนี่ยไง
เออ
แกะนี่ออกไม่ได้ น้องฟิว เดี๋ยวพี่จะแกะอันนี้ ผมไม่รู้ครับว่าลูกอมนี้มันเป็นไง อร่อยไหม
ลูกอมอะไรนี่เขาเรียกลูกอมอะไรเนาะมันมีชื่อไหม
ลูกอมยักษ์ แม่ ลูกอมมันจะฟัน
ซูเปอร์ป๊อปลูกอมซุปเปอร์ป๊อป แต่มันเหมือนจุ๊บปะจุ๊บที่เราซื้อในเซเว่นไหมเนี่ยเนาะฟูเนาะ
ไม่มีเลย
ในเซเว่นอ่ะจุ๊บปะจุ๊บ
แกะออก เริ่มจาก มาคอยดัง
ของกาฟิลมีสีอะไรบ้างครับอ่ะ
ผมยังแกะออกไม่ได้
เอาหันมาใกล้ๆสิแม่มองไม่เห็นเลยกาฟิลพูดอะไรอยู่คนเดียว มีสีส้มสีชมพูสีน้ำเงินสีเขียวแต่ละสีมันก็อาจยังจะมีรสชาติแบบไหนนะลองกินดูสิ
ผมแกะนี้ออกยังไม่ได้
อันนี้ก็แกะออกมาจากห่อแล้วเนาะแล้วก็เอาลูกอมเรียงไว้ข้างในแบบนี้เรียงข้างในจากนั้นก็ปิดฝาแล้ว เป็นลูกอมยักษ์ ลู
เป็นลูกอมยักษ์
กอมเล็ก
แล้วก็มีลูกอมเล็กอยู่ข้างใน
เออ
ลูกอมยักษ์เล็ก มันมีอันเล็กอยู่ข้างในด้วยแม่จะกินลูกอมยักษ์
เออ เฮ้ยเอาลูกอมน้อยให้อยู่ข้างในมาลองกินดูสิ
ครับผมจะกินสีส้มครับก็กินสีอะไรสีเขียวครับ
แกะสีเขียว สีเขียวมันจะรสชาติแบบไหนเนาะ กาฟิวนั่งลงสิลูกนั่งลงเด้อ แกะยากจัง อ้าวกินดู
พอเราแกะได้แล้วครับเราจะมาชิมดู
อันนี้เราแกะทุกสีเลยเนาะมันก็จะเป็นตามสีมันเลยสีอะไรบ้างครับ
สีส้ม orange ภาษาอังกฤษเรียก orange สีส้ม
เออ
สีน้ำเงินแต่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน นี่ที่จริงมันเป็นแบบนี้
นี่ สีน้ำเงินเป็นแบบนี้แต่พอแกะออกมามันเหมือนสีฟ้าครับ
เออ สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ blue
Sky blue
เอออ่ะ กาฟิลกินแล้วนั่นสีชมพู pink
อันนี้
สีเขียว
green สีเขียว green
นี่เราก็จะแกะตามอันนี้แหละนี่ มันมีสีสีเนาะเราก็แกะออกมาตามนี้เลย นี่เลยแกะไปก็จะได้สีตามนั้นเลยนั่นน่ะ
ของกาฟิลก็มีสีสี
อ่ะชิมดูสิ อ่ะเป็นยังไงกาฟิลเป็นยังไงครับ รสชาติเป็นยังไงลูก อะไรแบบไหนมันอร่อยไหม มันเป็นแบบไหน
รสชาติ ไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักรสชาติแบบ
อ่ะดูสีอื่นสิ สีไหนอร่อยที่สุด
รสชาตินี้มันเหมือนที่ใส่ไอ้นั่นอ่ะ เครปอ่ะที่ใส่เครปอ่ะ
นี่ อ่ะลองดูสีอื่นสินั่นน่ะสีเขียวกับสีชมพูอ่ะ
นะกาฟิวกินของพี่ชิม
อ่ะลองให้น้องกินดูสิ
นี่
สีไหนอร่อยกาฟิวว่าสีไหนอร่อย อ่ะครบสีสีแล้วสีไหนอร่อย
สีนี้อร่อย
กาฟิวชอบสีส้มนี่ พี่ฟูล่ะ
ชอบสีส้ม
นี่
ก็ชอบ
อ้าวปะนั้นก็ทั้งนั้นก็ชอบหมดเลยพูดแล้ว
นี่พี่ฟุกก็มีแล้วนี่
เออ ก็แสดงว่าอร่อยทุกสีเลย
ไอ้นี่เหมือนเอาไว้ใส่เครปเลยสีฟ้า
เออ ไปดูกาฟิวเออ
รสชาติเหมือนสีเครปเลย
ดูกาฟิวทำ อ่ะจบรีวิวขนมลูกอมยักษ์ก่อนแล้ว
ยังไม่ได้กินสองอันนี้ให้หมดครับบ๊ายบาย
อ่ะกาฟิวสวัสดีครับก่อน กาฟิวครับสวัสดีครับก่อนลูก บ๊ายบายก่อนเร็ว อย่าลืมอะไรฟู
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้น้องๆ
Subscribe
Subscribe ที่ให้น้องฟูกับน้องกาฟิวที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมพูดนั่นหรือเปล่าแปรงฟันให้สะอาด
เออ อ่ะ พูดว่า กินลูกอมแล้วก็ต้องแปรงฟันใช่ไหม
กินลูกอมเสร็จก็ต้องแปรงฟัน
ดูฟันข้างหน้ากังฟูสิ
ไม่ได้ฟันผุหรอกครับก็แค่ ขี่รถชนต้นไม้เฉยๆ
ไม่ใช่ฟันเป็นอะไรไม่รู้ฟันขี้เหร่น่ะ
ไม่ตอนหนูอยู่กับตาแล้วก็ขี่มอไซค์กับตาแล้วหนูไปเล่นมอไซค์ชนต้นไม้แต่ตาไม่เป็นไร
ใช่ไหมเนี่ย เอาฟันกาฟิวสิ
ใช่ไม่เห็นตะแกรงรถเบี้ยวเหรอ
เออดูฟันกาฟิวขาวกับฟันกังฟูอีกฟันกังฟูขี้เหร่มาก นะยิงใหม่
ก็ขี่รถชนต้นไม้
อ่ะยิงใหม่ เหมือนยักษ์เลยอะ
เหมือนรักเหมือนยักษ์นั่นเหรอ มา
อ่ะกาฟิวบอกสิว่าอย่าลืมแปรงฟันยัง ฟิวพูดยัง
แปรงฟันให้สะอาด
ใครขี้เกียจแปรงฟันที่นี่สองคนนี้ใครขี้เกียจแปรงฟัน ใครยกมือสิ
แปรงฟันไม่สะอาด
โอ้ไม่มีใครขี้เกียจแปรงฟันเลยต้องแปรงฟันทุกวันเนาะ
แปรงฟันไม่สะอาดเฉยๆ
อ่ะใครแปรงฟันทุกวันยกมือขึ้น โอ้กาฟิวเขาแปรงฟันทุกวันนี้
หนูแปรงฟันทุกวันอยู่แต่หนูแปรงไม่สะอาดก็เลยฟันผุ
กังฟูฟันผุมาแล้วต้องไปหาหมอให้อุดฟันเนาะ
ตรงที่มีปูนนี่แหละ
เออ อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะสวัสดีครับแล้ว
อามาตมาอามา สวัสดี